ครับเป็นคลิปสอนวิธีการใช้งานและการดูแลรักษานะครับ ตัวนี้เป็นรถพรวนดินนั่งขับนะครับ เป็น KUBOTA A หนึ่งห้าห้า นะครับ
ใครดูคลิปกันอยู่นะครับ ฝากกันกดติดตามตัวสีแดงนะครับอ่าและอย่าลืมนะครับ มีกระดิ่งข้างๆนะครับ กดกระดิ่งกดทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดีๆ เด็ดๆนะครับ ที่นิฮอนโมโนจัดหามาให้นะครับ นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถไถนะครับ หรือรถ ดินนั่งขับนะครับสำหรับคันนี้เป็น KUBOTA A หนึ่งห้าห้า นะครับ สิบห้าจุดห้า แรงเท่านั้นนะครับ แต่รถเทียบกับของไทยประมาณ ยี่สิบ ต้นๆได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ พร้อมหางนะครับ แล้วก็มีระบบไฟฟ้าในตัวด้วย หางสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนตาน้ำเลย ถ้าสังเกตนะครับ รถเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ หางยังนิ่งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือระบบไฟฟ้าที่ช่วย ในการใช้งานนะครับ แล้วก็คันนี้สำหรับลูกค้าลูกค้าซื้อตัวหางขุดดินไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ชมนะครับสำหรับหางขุดดินการใช้งานจริงนะครับ นี่เลยใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถทัก inbox ได้ตาม คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับ คันนี้ขายไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมีทอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สิบห้าจุดห้า แรงเต็มๆนะครับอย่าเรียกว่าเต็มเลยเรียกว่าเกินก็ได้นะครับอ่าสำหรับใครสนใจนะครับ รวมครบชุดนี้นะครับอ่าไม่รวมหางแหวกนะครับ หางแหวกอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถทัก เข้ามาได้นะครับ นี่นะครับสำหรับหางแหวกนะครับสำหรับขุดตื้นๆนะครับ สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ มีตัวตีให้ก่อนนะครับ ตีเป็นร่องเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ติดหางรถไถนะครับ ตัวนี้ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่หาไม่ได้แล้วมีตัวเดียวนะครับ
ครับเป็นคลิปสอนวิธีการใช้งานและการดูแลรักษานะครับ ตัวนี้เป็นรถพรวนดินนั่งขับนะครับ จะเป็น KUBOTA A หนึ่งห้าห้า นะครับ ก็จะเป็นสินค้าจองของคุณวิวัฒน์นะครับ จะไปที่ชลบุรีนะครับ จุดแรกนะครับเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนี่จะเป็นเบอร์ สี่สิบ ของดีเซลนะครับ จุดเด่นถ่ายนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นน็อต คิว ซี หัวสีแดงนะครับ จุดเติมนะครับ ก็เปิดฝาขึ้นมา เปิดฝาขึ้นมานะครับ จุดเติมจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ นะครับ แล้วก็เลทวัดนะครับ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็น น้ำมัน ยู ดี ที นะครับ น้ำมัน ยู ดี ที จะอยู่ใต้เบาะนะครับ อ่า ใต้เบาะตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดเติมนะครับ แล้วก็มีเลทวัดให้นะครับ อันนี้จะเป็น ยู ดี ที หรือ Power Tag นะครับ จุดเด่นถ่ายนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นน็อต คิว ซี หัวสีแดงเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ จะเป็นโรตารี่นะครับ ก็จะมีสองจุดนะครับ เป็นเบอร์เก้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ จุดเด่นถ่ายนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ เป็นน็อต คิว ซี หัวสีน้ำเงินนะครับ จุดที่สองนะครับ เป็นน้ำมันเกียร์เหมือนกันนะครับ อันนี้จุดเด่นถ่ายนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือเลทนะครับ เวลาเติมนะครับ เติมให้ล้นออกนี้ก็คือพอนะครับ ส่วนจุดเติมจะอยู่ด้านบนนะครับ ใช้อยู่ หนึ่งจุดสอง ลิตร ต่อมาเป็นการใช้งานนะครับ ก็จะมีเป็นคลัตช์นะครับด้านข้างซ้ายนะครับ เป็นคลัตช์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคันโยกนะครับ จะเป็นตัวล็อกเกียร์เร็วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเอาไว้ด้านล่าง เอาขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ ไว้ด้านล่างอย่างนี้นะครับ เกียร์เร็วจะล็อกนะครับ สามารถเข้าเข้าเกียร์ได้นะครับ จะจะเข้ายากนิดนึงนะครับ เกียร์เร็วนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นช้ากับเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านข้างเบาะนะครับ ดันมาด้านบนนะครับ จะเป็นเร็วนะครับ ลงมาด้านล่างจะเป็นช้านะครับ ก็คือเป็น low high นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเกียร์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์หลักนะครับ เกียร์หลักก็คือจะเป็นถอยหลังเดินหน้าหนึ่งสองสามนะครับ เกียร์ว่างอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นเกียร์หลักนะครับ ต่อมานะครับ ด้านหลังเกียร์หลักมานะครับ จะเป็น พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ก็คือหมุนโรตารี่นะครับ ก็มีหนึ่งสองสามนะครับ จะมีสามระดับนะครับ แล้วก็เกียร์ว่างเกียร์ว่างเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สีเหลืองตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็น พี ที โอ reverse นะครับ ก็คือใบพรวนจะหมุนย้อนนะครับ ก็คือ สามารถหมุนย้อนกลับได้นะครับอ่าหมุนหน้าก็จะมีสามนะครับ หมุนถอยหลังมีหนึ่งนะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวยกหางขึ้นหางนะครับ เวลาที่ลูกค้าใส่หางนะครับ จะได้ไม่ต้องไปดึง control อยู่ด้านไกลนะครับ ก็คือใกล้มือตรงนี้นะครับ ก็กดยกขึ้นยกลงได้นะครับ ยกยกหางขึ้นหางลงหางนะครับ ต่อมานะครับ ฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขึ้นหางนะครับ อ่า ตัวขึ้นหางตัวนี้ก็เป็นยกขึ้นนะครับ หางลงนะครับ ก็สามารถเซตได้หกระดับเจ็ดระดับนะครับ ก็หางขึ้นนะครับ ส่วนเวลาพวนนะครับ ก็จะมีตัวปรับลึกตื้นให้ตรงนี้นะครับเก้านี้ก็คือลึกนะครับ อ่า ถ้าหมุนมาด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือพรวนได้ตื้นนะครับ พรวนลึกพรวนตื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เวลาถ้าเราเปิดมาตรงสีส้มตรงนี้นะครับ อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็คือเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ หางจะยกขึ้นเองนะครับ เราไม่ต้องเวลาจะถอยหลังนะครับ เราไม่ต้องมายก control ที่นี่นะครับ เราสามารถใส่เกียร์ถอยแล้วก็ยกหางขึ้นเองได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดปรับเอียงนะครับ อันนี้ปรับเอียง balance ซ้ายขวานะครับ สามารถเอียงซ้ายหรือเอียงขวาได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าก็ต้องเปิดมาที่สีเหลืองหรือสีส้มก่อนนะครับ อ่า เปิดมาที่สีเหลืองนะครับ จะเป็นปรับเอียง auto แล้วเราก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ ถ้าเปิดมาถึงสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็ จะใช้เป็นหางออโต้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้หางออโต้ระดับขึ้นลงนะครับ ต้องสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ ก็คือทางที่ดีนะครับ เวลาพรวนดินก็ให้เปิดมาที่สีส้มนะครับ ระเบิดจะปกไปเต็มเต็มที่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดพ่วงนะครับ ถ้าเกิดว่า มาที่สีฟ้าอ่าสมมติว่ามาที่สีฟ้านะครับ สีฟ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือระบบไฟฟ้าปิดทั้งหมดนะครับ จะไม่สามารถเอียงหางได้หรือขึ้นหางลงหางเองได้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ แนะนำเปิดไปถึงสีส้มนะครับ ตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามนะครับ ให้เปิดไปถึงสีส้มเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น พ่วงนะครับ เป็นสีเหลือง สีเหลืองเป็นตัวเอียงเอียงออโต้นะครับ อาจจะเป็นออโต้เหมือนกันนะครับ ก็เวลาใช้งานก็แนะนำว่าให้เปิดลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวยกหางนะครับ จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับ จะมีด้านข้างนะครับอาจจะมีด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะอยู่ ใต้พวงมาลัยตรงนี้นะครับ จะเป็นคันโยกตัวนี้นะครับ อันนี้จะทำงานทางเดียวนะครับ ก็คือ ดึงขึ้นเป็นขึ้นหางนะครับคลิกขึ้นอีกทีนึงจะเป็นลงหางนะครับ สามารถขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามที่ในคลิปตอนพรวนดินนะครับก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ยกหางคลิกขึ้นนะครับ เอาหางลงก็คลิกขึ้นเหมือนกันนะครับ ขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ถ้าจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ต้องเอาตัวนี้ลงมาที่สุดก่อนนะครับอ่าลงมาที่ล่างสุดนะครับ ถึงจะใช้งานเป็นตัวข้ามพวงมาลัยได้นะครับ ต่อมาเป็นชุดคันเร่งนะครับ คันเร่งก็จะมีคันเร่งเป็นคันเร่งมือนะครับ แล้วก็มีคันเร่งเท้าอยู่ด้านล่างนะครับ เบรกก็สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ สวิตช์กุญแจปกตินะครับ ก็เป็น ดับเครื่องนะครับ เปิดแล้วก็สตาร์ทนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดจะสตาร์ทนะครับ ลูกค้าต้องเหยียบคลัตช์ก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราเราไม่เหยียบคลัตช์นะครับรถจะสตาร์ทไม่ได้นะคือก็คือจะเป็นระบบ push start นะครับ ก็คือต้องเหยียบคลัตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ มีชุดไฟหน้าชุดแตรนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ
ขั้นแรกนะครับ เข้ามาในไลน์นะครับ แล้วกดที่หน้าหลักอ่าหน้าหลักนะครับ ด้านล่างซ้ายมือ มีคำว่าหน้าหลักกดหน้าหลักนะครับ จากนั้นมุมบนขวามือมีรูปคนบวกนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คำตรงกลางนะครับ ตามที่ผมชี้เลย คิว อาร์ code นะครับ กดไปปุ๊บอ่าสแกนไปปุ๊บจะมีข้างบนนะครับ ลิงก์เด้งมา กดลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะมีเด้งลงมาครับ อันนี้ก็คือรวมหมดแล้ว Facebook YouTube ไลน์ นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับ อันแรกดูรายการสินค้าคือแคตตาล็อกนะครับ สามารถกดเข้าไปได้ อ่าแล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับ แรกๆนี่สีฟ้าๆนี่จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับ รถขุดเล็ก รถพรวนดินเดินตามนะครับ อันนี้แยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเป็น YouTube นะครับ YouTube เชิญที่สองกดเข้าไปได้เลย YouTube เด้งมาแล้วนะครับ ก็ฝากกันไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับ คลิกเข้าไป อ่าอันนี้ Facebook นะ Facebook จะมีการ pre-order ข่าวสารต่างๆนะครับ ให้ชม ไลน์ คลิกไปที่ ไลน์ ได้เลย จากนั้น ไลน์ Official นะครับ เด้งขึ้นมาเลย แล้วก็กดบวกนะครับ เพิ่มเพื่อนไปได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ ให้ชม แล้วก็สงสัยอะไรสอบถามได้ทาง ไลน์ และ Facebook นะครับ
ถ้าเป็นคลิปสอนวิธีการใช้นะครับ แล้วก็การดูแลรักษานะครับ ตัวนี้จะเป็นหางเปิดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสินค้าจองคุณวิวัฒน์นะครับ จะไปที่ชลบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเซตใส่กับ KUBOTA นะครับ เอ หนึ่งห้าห้า นะครับ ก็เบื้องต้นก็หูนะครับ ก็ต่อปกติเหมือนโรตารี่นะครับ ดึงซ้ายขวานะครับ แล้วเราก็จะทำเป็นแขนให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มี พี ที โอ ตัวนี้ก็สามารถ ใส่ท่อนเฟืองนะครับ ใส่กับของตัวรถได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ จะมีเป็นน้ำมันเกียร์นะครับสองจุดนะครับ จุดแรกนะครับ เป็นเบอร์เก้าสิบนะครับ จะเป็นทั้งสองจุดนะครับ จุดเติมอยู่ด้านบนนะครับ จุดเด่นถ่ายนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นน็อตเลสนะครับ เวลาเติมให้ล้นออกก็คือพอนะครับ จุดที่สองนะครับ เป็นน้ำมันเกียร์เป็นเบอร์เก้าสิบเหมือนกันนะครับ จุดเติมด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นเบอร์เก้าสิบนะครับ จุดเด่นถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเราจะทำเป็นน็อต คิว ซี หัวสีน้ำเงินไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้อยู่หนึ่งลิตรนะครับอ่าก็จะมีเลสวัดให้นะครับ แล้วก็ปรับแขนนะครับ ก็จะมีตัวปรับแขนอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ปรับ ขึ้นลงเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถปรับได้ที่ตัวรถนะครับ ก็ใช้วิธีการปรับที่แขนตรงนี้นะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ตัวผันไถ แล้วก็ปรับ ใบมีดนะครับ ปรับหัวหมูขึ้นลงก็เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าปรับขึ้นปรับลงตรงนี้นะครับ ก็เป็นกินลึกกินตื้นนะครับ อันนี้ก็ลูกค้านะครับ ก็ต้อง ไปเซตเพิ่มนะครับ เวลาหน้างานนะครับ เบื้องต้นเราจะเซตไว้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คือตามที่อยู่ในคลิปเลยนะครับ